น้องบลูพร้อมไหมครับ อ่ะโอเค C cat แมวเมียวเมียว หยิบเลยลูก C cat แมวเมียวเมียวอยู่อันไหนครับ เออ อ่ะหยิบมาให้แม่ โอเค อ่ะ A ant มด ตัวจิ๊ดจิ๊ด โอเค อ่ะ G giraffe G giraffe คอยาว อ่ะ โอเค F frog กบอบอบ F frog กบอบอบ โอเค M monkey ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก M monkey ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก โอเค อ่ะ ตัวต่อไปนะ E elephant ช้างแป้นแป้น E elephant ช้างแป้นแป้น โอเคลูก อ่ะ B bird นก จิบจิบ B bird นก จิบจิบ ตัวไหนลูก B bird นก จิบจิบ อ่ะ J jellyfish แม